大香蕉，一条大香蕉，你的感觉真的很奇妙，飘呀飘，摇呀摇，你的感觉神魂颠倒。
ข้าไม่มีอะไรสู้แม่การะเกดได้เลย
ฉันตามหาแกแทบพลิกแผ่นดิน จนไม่คิดว่าจะได้เจอเจอกันอีก และแล้ววันนี้นรกก็ส่งแกมาฉันได้แก้แค้น ดีดี
กูไม่ยอม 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 กูไม่ยอม